มีคุณลูกค้าถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าปากกาแก้โฟมเหลืองใช้ยังไง ใช้ยากไหม วันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูกันค่ะ ปากกานี้เหมาะกับผู้ที่มีปัญหาพื้นโฟมถลอกและเก่า หรือพื้นโฟมเหลืองอยากเปลี่ยนสีพื้นโฟม อันนี้คือต้องมีเลยค่ะ ปากกาของเราจะเป็นสูตรเข้มข้น เพราะฉะนั้นน้ำยาจะไหลออกมาค่อนข้างยากค่ะ แนะนำให้กดที่หัวปากกา เพื่อให้น้ำยาไหลออกมาท่วมหัวปากกาก่อน แล้วค่อยเริ่มระบายนะคะ ขั้นตอนการใช้ก็ง่ายมากๆค่ะ เหมือนเราระบายสีเลย แนะนำให้เก็บตรงขอบและมุมก่อน แล้วค่อยระบายตรงกลาง จะระบายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ปากกาแก้โฟมเหลืองมีทั้งสีดำและสีขาว สำหรับใครที่สนใจ คลิกเข้าไปดูที่หน้าร้านก่อนได้เลยนะ